อ่ะ ช่างภาพ เอาหนึ่งเอาลบลบ เชิญค่ะ
เป็นแล้วเสร็จแล้ว
ขอลายเซ็นแล้วเหรอคะ
บนขวดไปดูเลยเดินบนขวด
2 เดือน
สาม
23เหรอ
มีลายเซ็นด้วย
64มันเป็นที่มา ของ คลิปครั้งนี้ ต้องมีไทำลายไว้
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ อีกกี่เพลงคะพี่อ้น อันนี้เพิ่งเพลงแรก บาย
อาจารย์ถือนี่เหรอ
นั่งแล้วไม่โยกเยกแสดงว่า คนเราจะไม่นั่ง
แสงไม่พอแสงไม่พอเพิ่มแสงนิดนึง
ฮะ
เพิ่มแสงกล้องเพิ่มแสง
โอ้ยเพิ่มครับโอ้นี่ต้องใช้สปอตไลท์แล้ว
เดี๋ยวเพิ่มแสงหน่อยลุงเพิ่มแสง
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปยืนใกล้
กลับสุพรรณกันยังไงครับ
สปอตไลท์สปอตไลท์
จะบอกเอาเบื้องหลัง
ได้มุมยังไกดูอันนี้มุมกล้องเทเล่
อันนี้เลยได้เป็นเลย
ต้องมุดต้นไม้
พิชิต
เอา
นี่ดิเจอมุมแล้ว ไม่ได้
จูนเอ้ย จูนเอ้ยมาดูนะจูนเอ้ย นี่มาดู คนกบเกลื่อนนะจูน
วัวนี่น่าเลี้ยงนะ
ได้ป่ะ
สิ่งที่ลุงมองอ่ะ นี่ดูมันกบเกลื่อนดูนี่
เดี๋ยวมีอัดเสียงใส่เข้าไปด้วยเหรอ
พี่แต่มีการพากย์ด้วยนะตายแล้ว
พี่แจมอยากกินอะไรพี่เก็บไว้แบล็กเมย์ได้ตลอดชีวิตเลยนะ
ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ลงเลย พร้อมไหมคะ
พร้อม
พี่ชิปอยู่ตรงไหน
record
โอเค record
นั่งใกล้ๆกันไป สบายไปเนาะ
ซีนหนึ่ง take หนึ่งเพลงมนต์รักบ้านดอย
อีกเพลงหนึ่งที่ผมจะพา ท่านผู้ชมท่านฟังไป พบกับบรรยากาศของธรรมชาติทั้งใน
ไว้ลาแห้งถูกนำมาพิงไฟผักบุ้งวางเรียง อย่าปลิวไหวเธอรู้ไหมใจฉันปลิวหา ในยามที่ไม่มี เสียงเธอข้างกายโปรดรู้ไว้ใจฉันเหงาสุดฝืน เฝ้ามือมองท้องนภา รอเธอกลับคืนได้แต่ฝัน ถึงวันคืนเดือน
โอเค ถ่ายอย่างเท่ เดี๋ยวลุง ลืมเลย เติมปืนเติมในฝันก็อีก เพลงอดีตฝันซีนหนึ่งเทคหนึ่ง
มันไปเลย มันไปเลย มัน